และน้องแคทนะคะต้องขอขอบคุณคุณน้ำผึ้งมากเลยนะคะ ที่สนใจนะคะออกรถ เอ็ม จี ห้า สีแดงรุ่นท็อปกับน้องแคทนะคะ ซึ่งคุณน้ำผึ้งนะคะ ทักน้องแคทเข้ามาทางช่องทางของ YouTube ของน้องแคทนั่นเองก็คือช่องทางน้องแคท เอ็ม จี Channel นะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะบอกว่าอยากจะซื้อสดเลยนะคะ และน้องแคทนะคะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยนะคะสำหรับเจ้ารถ เอ็ม จี ห้า คันนี้นะคะ น้องแคทนะคะ ให้ส่วนลดคุณน้ำผึ้งเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะ น้องแคทแถมเป็นชุดแต่งวันลิกเท่ๆแบบนี้ให้เลยค่ะ แบบแต่งให้แบบครบชุดเลยนะคะ ซึ่งคุณน้ำผึ้งนะคะ ถูกใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องแคทจะพาชมนะคะ ว่าน้องแคทแต่งอะไรให้มั่งนะคะ สำหรับ เอ็ม จี ห้า คันนี้นะคะ น้องแคทใส่เป็นชุดแต่งวันลิกให้คุณลูกค้านะคะ โดยชุดแต่งวันลิกตัวนี้นะคะ เป็นแบบจัดเต็มเลยค่ะ ก็คือจะมีในส่วนติดตั้งนะคะ คิ้วฝากระโปรงหน้านะคะ มีสัญลักษณ์คำว่าวันลิกด้านหน้านะคะ และที่ฝากระโปรงนะคะ ติดสติกเกอร์ลายเคปล่าให้ด้วยนะคะ ติดออกมาสวยมากๆเลยเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ อ่า แล้วก็ในส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะมีติดสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าของเขาก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ออกมาเป็นลักษณะนี้เลย อ่า เป็นสีแดง รถสีแดงก็จะติดก็จะตัดด้วยสีดำสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ล้อจะเป็นล้อเดิมนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เป็นล้อปัดเงา two-tone ด้วยนะคะ สวยมากๆเลย มาพร้อมกับคิ้วล้อค่ะ เป็นสี ดำแบบนี้เลยค่ะ สีดำเงานะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็มีสเกิร์ต ซึ่งสเกิร์ตตัวนี้นะคะ จะมีขีดสีดำข้างๆแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อด้านหลังจะเป็นในลักษณะนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่ง ของวันลิกก็จะเป็นท่อคู่นะคะ อ่า แล้วก็มีคำว่าวันลิกด้านล่างด้วยนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ เอ็ม จี ห้า คันนี้นะคะ เขาจะมีสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะ เป็นแบบนี้เลย ติดตั้งมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ อ่า สวยมากๆเลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ติดเพิ่มให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ น้องแคทนะคะ มีติดในส่วนของตัว
แผ่นรองใต้เครื่องให้ด้วยนะคะ
และรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มนะคะ ของยี่ห้อลามิน่านะคะ ซึ่งน้องแคทมีให้เลือกทั้งหมดสี่ยี่ห้อด้วยกันนะคะ และฟิล์มรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าดีมากๆเลย เพราะว่าเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ อย่างดีเลยค่ะ ก็คือดำนอกสว่างในนะคะ แล้วก็บานหน้าความเข้มอยู่ที่ สี่สิบ แล้วก็รอบด้านข้างตัวรถนะคะ ก็คือรอบตัวรถนะคะ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กันความร้อนได้ดีเลย เดี๋ยวแคทพาชมด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สี two-tone แบบนี้เลยค่ะ สีแดงนะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ อ่า แล้วก็พวงมาลัยนะคะ จะมีระบบ multifunction ให้นะคะ ปุ่ม push start นะคะ มีจอมาให้นะคะ อ่า สวยมากๆเลยนะคะ ภายในก็คือเขาก็จะกว้างมากๆเลยนะคะแต่น้องแคทพามาชมในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นนะคะ สีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ ในส่วนของเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะ และ เอ็ม จี ห้า ตัวนี้นะคะ มีซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ ก็คือมันเป็นรุ่นท็อปค่ะ คุณลูกค้าก็จะมีซันรูฟมาให้กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ น้องแคทพาชมรอบตัวรถอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างอย่างที่บอกนะคะ ลูกค้ารถมีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถกับน้องแคทนะคะ รีบทักมาหาน้องแคทโดยด่วนเลยนะคะ แต่งออกมาสวยมากๆเลยค่ะและน้องแคทนะคะก็ได้พาชมเจ้ารถ เอ็ม จี ห้า ไปแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ แต่งออกมาสวยจริงๆค่ะ โดยลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถ เอ็ม จี ห้า ตัวเดิมกับน้องแคทนะคะ มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อสดก็ได้ค่ะ หรือนะคะอยากได้ส่วนลดเต็มๆ อยากแต่งแบบไหน อยากใส่ล้อแม็ก อยากใส่ชุดแต่งยังไงทักหาน้องแคทได้เลยนะคะ น้องแคทแต่งได้จัดเต็มตามใจคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ยังไงนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะออกรถ เอ็ม จี ห้า นะกับน้องแคทนะคะ รีบโทรหาน้องแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ เบอร์นี้โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับน้องแคทก่อนได้นะคะ และรถ เอ็ม จี ห้า คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ารถมีจำนวนจำกัดและเหลือพร้อมส่งมอบเพียงสีแดงสีเดียวเท่านั้นนะคะ รีบทักมาหาน้องแคทเลยนะคะ วันนี้น้องแคทต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. All my love is yours. Everything you said, I'm thinking about jumping.